สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้แอดพาทุกท่านไปให้กำลังใจอีหลาที่วัดท่ากระบือนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ งานนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เป็นงานประจำปีคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อหยัดนะคะ ที่วัดท่ากระบือนะคะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ งานนี้คนมาเยอะมากเลยนะคะ คนมาให้กำลังใจอีหลาเยอะมากเลย มากจริงๆเลยนะคะ แอดเห็นแอดยังแอบอมยิ้มปลื้มใจมากเลยนะคะ คนมาเชียร์อีหลากับเชียร์พี่ลำไยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งงานนี้แอดก็แอบได้ยินมาว่าอีหลาของเราเองก็ไม่สบายนะคะ แต่อีหลาก็ใจสู้มากเลยนะคะ มีความรับผิดชอบต่องานนะคะ ก็คือถึงไม่สบายแต่อีหลาก็ขึ้นเวทีแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนเพลงได้นะคะ แบบชนิดว่าเกินร้อยเลยละค่ะ จะยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยนะคะ
โดยนายห้างประจักษ์ชัย ภูมิใจเสนอ สาวหมอลำอินเตอร์ ยูกิไหทองคำ
ผู้สาวเมืองชัยห่างบ้านมาไกลออกเดินตามฝัน จากพรสวรรค์ เอาความฝันข้ามผู้แดนมา ฝากไว้ในเด้อสาวยุค เป็นพนา ทางจากเรือผู้กาก็อย่าแล เชียร์เด้อ
สวัสดีค่ะ
น้ำพาดาวผู้สุดาวยังผู้เด่นน้ำพาดาวผู้สุดาวยังผู้เด่นเมื่อกระเซ็นก็เคยก็แก่เคยสนุกแต่เมื่อพูดแต่เรื่องแนวการรู้กะอ่านเข้าใจว่าที่มรสุมมาหลอกแห่งค่อยต่อแห่งเชียร์อยู่ใส่กับคนไทยในการต่อมา ขอเจ้ามา บางครั้งหัวใจท้อแท้ สลับของใจจำสับสน แฟนจ๋าอย่า อย่าไล่ก็อย่าไล่น้องซอยกับพ้องให้ป้าสุดต่อย้อนแม่นอนจากนี้มือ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 นี้พี่น้องของส่งเสียงฝากสำเนียงลงใจค่ะดอกรักบ้านมีวันเวลาลูกเป็นพกามาแล้ว ยูกิเพน พกา มา แล้ว
ผมไม่เป็นเลย
ยูเคต้องสวัสดีค่ะ
ชัดเอกพงศ์ยูกิแบมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวสมุทรสาครทุกท่านด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีนะคะประจำปีของพี่น้องชาวเราวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ก็ขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ท้ายนี้แอดก็ขอขอบพระคุณ คลิปดีๆจากเพจไหทองคำริวนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ